อืมแซ่บคักจ้ะ แซ่บคักตำแตงกะแซ่บจ้ะ นั่นก็ต้องขอกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทั่วโลกเด้อจ้ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นมื้อนี้นัดได้เมนูหยังอาหารแลงนัดได้ตำแตงจ้ะนัวๆแซ่บๆนัวๆเลยจ้ะ ป่นเห็ดจ้ะป่นเห็ดแชมปิยองใส่ปลาทูย่าง แล้วก็ผักกะซิมี่ผักแรดิสไข่ต้มสองฟองค่ะแล้วก็ข้าวสวยจ้ะบ่มีข้าวเหนียว มาจ้ะมากินนำกันเด้อจ้ะมาเด้อจ้ะ อืม แซ่บๆเลยจ้ะตำแตง เปรี้ยวๆเนี่ยล่ะ ป่นอันนี้นะเห็ดป่นแบบป่นแห้งจ้ะ อืม นั่นแหละสิบอกว่า ป่นเห็ดแซ่บๆจ้ะป่นเห็ดแชมปิยอง แกงก็แซ่บ แกงก็แซ่บป่นป่นก็แซ่บ มันเอามาย่างก่อน เห็ด ย่างกับปลาทู ไปรสจ้ะ อืม นี่คำใหญ่ๆกัน ป่น อืม แซ่บ กินไปนำบอกไปนำแล้วจ้ะ เพื่อนใหม่ที่เขามาเบิ่ง ถ้าอยากเป็นหมู่เป็นเพื่อนกัน ห้ามเขียนคำว่าฝากช่องเด็ดขาดเด้อจ้ะ อืม แบบ ถ้าเขียนคำว่าฝากช่องผิดกฎ YouTube จ้ะอย่าเขียนเด้อจ้ะ สำหรับผู้ใดที่ฮู้แล้วก็บ่เป็นหยัง อันนี้คือบอกเอ่อ แจ้งให้เพื่อนใหม่ทราบจ้ะ อืม ไข่ต้มพี่น้อง กินง่ายๆจ้ะ แซ่บครับพี่น้อง มาเด้อจ้ะ เข้ากันปะยังจ้ะ <coughs> เห็ดนี่น่าตำแต่เมื่อวานที่น่าแกงเห็ดนั่นละจ้ะน่าตำ ใส่ตู้เย็นไว้ นัวๆอืม จับครับ อืม ดูสิ <coughs> รู้สึก stop น้องมาก็ขาง <laughs> ฝนก็สิตกจ้ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว ช่วงนี้อากาศแปรปรวนจะแรงรักษาสุขภาพมาเด้อจ้ะ มาเด้อจ้ะ เดี๋ยวเข้ามาไง อืมแสบคักจ้ะ แสบคักตำแตงกะแสบจ้ะ น้องหมาเห่า เล็กหน่อย อืม ดูสิ stop อืม อืม เดี๋ยว คุยปน อืม <coughs> เดี๋ยวมือหนาจะไปซื้อเฮ็ดมาอีกก่อน ซื้อมาหลายๆแล้วก็ปนใส่กระปุกไว้จ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้กินมื้อหลังน้ำเฮ็ดงานไม่มีเมื่อยก็บ่ต้องเฮ็ดนะจ๊ะเอาออกมาอุ่นกิน อืม ตำแตงก็ไข่ต้มเขากันดีครับ ทำยังไง อืม เข้าเบิดแล้วจ้ะจะไปเอาอีกอยู่ <coughs> บ่อิ่มนะจ๊ะเนี่ย สิกินป่น แซ่บตำแตงก็แซ่บ เปรี้ยวๆใช่หรอ ป่นกะแซ่บ ถึงคำยังไง <coughs> ข้าวจานหน่อยเลยบดไว้ ยังบ่ทันอิ่มเลยจ้ะนี่นั่นน่ะสิไปตักข้าวมาเพิ่มเนาะจ้ะ แต่ไหนก็ฝากเป็นกำลังใจให้นาเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้ะจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปจ้ะสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ